พี่ระวังเอาไว้ครับเขาพยายามจะงอนง้อ จะบอกให้รู้ว่า
จะตามมาอีก
จริงแล้วเขาเป็นใครมาจากไหน
อยากจะคุยด้วย
ขออภัยคุณชื่ออะไรตอบพี่
ไม่รู้จักความจริงดูสิถามชื่อทำไม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
โทใจช่างดำนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
บอกฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้เอ๊ะดูสิงายังท่า
พ่อคนสวย
กล้าบ้า
พูดจาไม่เพอเลยเธอ
เก่งกว่าผู้หญิงเนี่ย
โอ้ ละเนอน้อง เออ
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาเป็นกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
เอ๊ะฉันชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไร
ชเวลองรู้ไหม
ฟังไม่ถนัดไม่รู้เรื่อง
โอ้ละเนอน้อง
นี่เต้นหรือกายภาพบำบัด
เอ๋ย
ลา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 ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ขอบพระคุณคุณแม่ตุ๋ย
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลง
จากหนองโพนครสวรรค์
เธอมาเป็นกับฉันทำไม
ถามดู เอ๊ะฉันชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่เสือที่ไหนเพียงถามไถ่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์แล้วจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ชื่ออะไร
ชเวลองรู้ไหม
เนี่ยนะช่วย
พี่ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะความจริงเปิดเผยขึ้นแล้วสารตาฉบับที่สอง หาใช่ลายลักษณ์อักษรของเจ้าไม่แต่เป็นฝีมือของสุรเดชะ ที่มันโกหกพี่ หลอกลวงพี่มาตลอดเวลา วันนี้ความจริงเปิดเผยขึ้น ทั้งสองแผ่นดินจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอเพียงแต่ให้เจ้า ยกโทษแล้วก็อภัยให้พี่
พูดง่ายแต่ฟังยาก เพียงแค่คำว่าขอโทษแล้วจะให้หญิงลืมเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวก็สั่งให้คนโน้นมาฆ่า เดี๋ยวก็สั่งให้คนนี้มาฆ่าชีวิตของฉันมันไม่มีความหมายเลยหรืออย่างไร สำหรับเราทั้งสองแผ่นดินฝันไปเถอะว่าจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ฉันไม่มีวันให้อภัยคนอย่างท่าน
ตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันไม่เคยอ่อนข้อกับใครเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ฉันจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่เธอกลับไม่เห็นค่าในความดีของฉัน เธออย่าลืมนะ อย่าทะนงตัวให้มาก พื้นแผ่นดินที่เธอยืนอยู่นี่คือแผ่นดินตองอูอาใช่อย่างวะ เธออยู่ในฐานะอะไรเธออยู่ในฐานะเฉลยเท่านั้นนะ
เกือบไม่ไหว
ระแวงนึกว่าจะตก
คำก็เฉลย สองคำก็เฉลย จำไว้เลยนะ คนอย่างเรามันมีศักดิ์ศรี เรา ไม่ใช่เฉลยศึกแต่เราเป็นเฉลยศักดิ์จำไว้
สักวัน ฉันจะทำให้เธอรักฉันให้ได้
ไม่พูดอะไรสัก